เอาไปเที่ยวเกาหลีเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างนาย
ดีดีสนุกสนานมากแล้วก็อากาศก็ดีอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะก็คือเราผมอะก็ทำงานแบบตลอด 7 วันเลยช่วงนี้ถ่ายละครโทษฐานที่รักเธอแล้วก็มีภาพยนตร์ที่หลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละก็คือมานะแมนก็ถ่ายพร้อมกันทำงาน 7 วันรวดเลยอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ใกล้ใกล้ปิดกล้องแล้วช่วงนี้แล้วก็ช่วงปลายปีก็ เราก็ plan ว่าเออจะไป ได้ไหมไม่ได้ไงเพราะว่าคิวของเราก็คือโดนจัดแบบ เร่งถ่ายอย่างงี้นิดนึง
จริงๆคนเสียดาย moment ช่วงปีใหม่อาจจะได้เห็นแบบนายกับใบเฟิร์นอยู่ด้วยกันแต่ก็เป็นเพราะงานก็แหละจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อืม
เสียดายไหมเสียดายไหมสำหรับเรา
ไม่เสียดายเพราะว่าเราต่างคนก็รู้ว่าเออหน้าที่ของเรามันเป็นยังไงคิวเคออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อุ่นใจได้ FaceTime ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วหลายคนก็อิจฉาไง เขาแบบว่าเอ้ยตัวห่างไกลแต่ว่าใจยังอยู่ใกล้กัน
ไม่ห่างกัน
อ๋อใช่ก็ดีใจผมก็อุ่นใจอ่ะแต่ว่าจริงก็อยากไปกับเขานะเขาทุกคนของเขาก็คือชวนผมหมดเลยยายก็อยากให้ไป พ่อแม่ยายก็อยากให้ไปทุกคนอยากให้ไปหมดเลยแต่ว่าด้วยความกระชั้นชิดที่มันแบบเออมันจัดอะไรไม่ทันจริงๆผมแล้วผมก็มีเพื่อนที่จะไป เหมือนเขามีช่วงเวลาว่างปลายปีตรงกันซึ่งเป็นเพื่อนรักของผมที่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยก็เลย
ช่วงปีใหม่ให้ของขวัญอะไรกันบ้าง
ให้ไป อะไรนะ
ให้ของขวัญอะไรกันบ้าง่
ของขวัญปีใหม
ให้ของขวัญอะไรบ้างเหรอ อุ๊ย
เขาบอกว่าเกงยางยืด
อุ้ยเลยเหรอ
กางเกงยางยืด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเหรอ
<laughs> อาจจะซื้อแว่นตาให้ หรือว่าอะไร
เผื่อจะได้มองเราให้ชัดขึ้นยังไง
ใช่จะได้มองผมเห็นคนเดียวเดี๋ยวเอาแว่นตาล้อมกรอบงี้เลยให้พุ่งลงไป
โอ้โห
เหมือนเฟิร์นบอกว่าเป็นใครให้กล่องดินสอใครอะไรสักอย่าง
คนเดียวเลยล่ะ
อ๋อเฟิร์นซื้อเขาใช่เฟิร์นจะเป็นคนแบบใส่ใจ
เฟิร์นให้
detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาไปเที่ยวอะไรเขารู้ว่าผมชอบสนูปี้ก็จะซื้ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับสนูปี้ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วง <laughs> ตอนที่เขาซื้อเลือกซื้ออะไรผมก็แบบบอกว่าใจเย็นดูข่าวก่อนเพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็มีแบบเออ
แผ่นดินไหว
ใช่แผ่นดินไหวอะไรก็เป็นห่วงมากช่วง
เห็นว่าสายตรงไปแบบเร็วมากสั่งให้อพยพขึ้นข้างบนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เป็นห่วงอะครับเขาอยู่ติดริมทะเล
แล้วเขาเชื่อฟังคำสั่งนายด้วยนะเก็บของด้วย
เขาเชื่อฟัง ผมดีใจมากเลยนะ
เออ
พอโทรไปอีกที15นาทีผ่านไปอยู่ที่สูงแล้วเรียบร้อยทำไม background บ้านมันคุ้นๆ
สูงแค่ไหน
<laughs> อยู่ชั้นสอง
อ๋อ
<laughs> ใช่แต่ว่า
แต่ว่าตอนนั้นเราห่วงเขาไหมครับเพราะว่าข่าวมัน
ก็เป็นห่วงห่วงเอาจริงห่วงทั้งทุกคนประชากรที่อยู่ที่นั่นเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอุทกภัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออมันรุนแรงนะแล้วก็เป็นห่วงทุกคนไม่ใช่แค่เขาอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก็โชคดีที่จุดที่เฟิร์นอยู่ไม่ได้แบบอันตราย
ใช่ แต่ก็มีเสียวๆแหละเขาก็ให้แบบติดตามตลอด แต่ว่าก็โอเคครับ เหมือนเฟิร์นก็บอกว่า ทางญี่ปุ่นก็แบบมีระบบจัดการที่เออดีช่วยเหลือทุกคนดีอย่างเงี้ย
วันนั้นอัปเดตสถานการณ์กันแค่ไหนคะ
อย่างครั้งนี้คนจะ
ครับ
อัปเดตสถานการณ์
ก็ตลอดครับ เป็นห่วงก็ผมก็นั่งอยู่ในคาเฟ่เลย ไม่กล้าไปไหน
ไม่มีสมาธิทำอะไรเลยตอนนั้นอ่ะ
ก็มีครับกาแฟยังอร่อยอยู่ แต่ว่าก็เป็นห่วงใจสั่นนิด
ก็เรียกว่าเขาห่วงใยไร้พรมแดนอะไรอย่างเงี้ย ช่วงของ
เป็น
โอ้ย
หรือว่าเป็นห่วงถึงขั้นแบบว่า อาจจะแบบถ้ามันหนักกว่านี้อาจจะต้องแบบบินไปหาเลยอย่างนี้
มีความคิดบ้างไหมว่าเอ้ยหรือจะต้องไปแล้ว
เลยไหม
อืมผมก็ <laughs> จริงๆก็อยากอยู่ใกล้ๆดูแลแหละแต่ว่าก็เฟิร์นเป็นคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ดีอยู่แล้วแล้วก็มียายที่แบบ
โอ้ย
เออผมก็ไว้ใจสบายใจหายห่วงดูแลกันได้อย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ากลับมาที่ไทยเขามาดูแลเรา
อ๋อใช่
แล้วกลับมาไม่กี่วันมาทำงานก็ป่วยเลยเป็นไง
เป็นยังไงลูก
ใช่ใช่คือตอนนี้ผมทำงานแบบ7
นาย
วันรวดแบบแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยจริงๆอย่างเงี้ยก็เหมือนร่างกายเราก็ เหมือนเดี้ยงอะเอาง่ายๆแบบ
ชัตดาวน์เลยเหรอ
พักผ่อนไม่พออย่างเงี้ยครับ
เออคุณหมอว่าไงเป็นอะไรนาย
ก็เป็นไซนัสอักเสบแต่ของผมเป็นเรื้อรังแล้วเพราะว่าผมมีอาการแบบบ่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าทำงานน่ะแล้วก็ได้พักผ่อนน้อยแล้วก็มีเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ทางโรงพยาบาลเมกพาก็น่ารักกับผมมากก็ดูแลดีพี่ๆพยาบาลทุกคนก็น่ารักกับผมแต่พยาบาลส่วนตัวน่ารักที่สุดเลยครับ
โอ้ ย
อ่ะพยาบาลส่วนตัวไปอยู่ประจำเลย
เขาดูแลอะไรบ้าง
อะ
ที่บอกว่าเขาน่ารักเขาดูแลอะไรเราบ้าง
เขาดูแล
อ๋อ <laughs> คือ จริงๆเขาก็ทำงานของเขาอยู่ด้วยถ่ายละครของเขาอยู่ด้วยทอประกายแสดกับ Beauty Newbie อย่างเงี้ยแล้วก็แต่วันนั้นก็ผู้จัดการผมพี่โบเนี่ยก็ถ่ายละครเสร็จ4 ทุ่มก็ดิ่งไปโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ยครับเขาก็แบบเป็นห่วงตลอดอย่างเงี้ยเขาก็มาดูแล
ต่อจิ๊กซอว์หวานไหม
ก็ดีเป็นกำลังใจที่ดี แต่ยังต่อไม่เสร็จเลย
เอ
ใช่
หลายคนอยากรู้ว่าจิ๊กซอว์เป็นภาพอะไร
า
อยากรู้ อืมเดี๋ยวรอดูแล้วกันน่าจะต้องต่อไปเรื่อย
อันนี้หมายถึงจิ๊กซอว์หรือความรักหรืออะไร
ๆหมายถึงจิ๊กซอว์
เออ
จิ๊กซอว์ก็นั่งต่อเป็นกิจกรรมรวมๆกันใช
อ๋อ
หลาย่คนแบบแซวอะว่าแบบป่วยยังไงให้แบบว่า
ดูหวาน
หวานขนาดนี้แบบ
น่าอิจฉ
เออ
ภาพ
า
อ๋อ
มันออกมาดูแบบ
มันไส้
น่ารักมาก
โอ้ขอบคุณมาก
ดูนะ ดูอยากป่วยตามอ่ะ
โอ้ยอย่าป่วยเลย อย่าป่วยเลยแข็งแรงตอนเนี้ย
ไม่ใช่อยากหลายคนอยากมีคนมาดูแลอะไร
แข็งแรงตอนเนี้ยดีสุดแล้ว
เออแบบไหน
แบบนี
อ๋อใช่แต่มันอุ่นใจจริงๆครับเวลาแบบ
้
ปกติเคยเข้าโรงพยาบาลคนเดียวเคยแบบแต่พอมีอย่างนี้แล้วก็ได้รับความเป็นห่วงจากทุกคนมีสายทุกคนโทรมามีกระเช้ามีอะไรมันอุ่นใจมากๆเลยครับต้องขอบคุณทุกความเป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ให้คะแนนความเป็นพยาบาลของใบเฟิร์นหน่อยว่าแบบเต็มที่ไหนป้อนยารินยาเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักครับเขาน่ารักใส่ใจเฟิร์นเป็นคนแบบมี detail ใส่ใจแล้วก็ ก็ทำแทนทุกอย่างเลยประสานโรงพยาบาลให้คุยกับพี่ๆหมอพี่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากๆก็ดูแลแบบดีมาก
มีเรื่องคาดไม่ถึงไหมอุ้ยเฟิร์นทำได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็คาดไม่ถึงหมดเลยครับผม <laughs> แต่ว่า
<laughs> ยกตัวอย่างเช่น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่คือปกติเวลาเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบชอบแกล้งกันชอบกวนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใน part ที่แบบพอเราเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเต็มที่มากๆแล้วก็เขาจริงจังทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยโดนดุบ้างนิดหน่อยแบบต้องกินยาให้ตรงอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ย
พยาบาลคนนี้คะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ
ให้200ครับผม
โอ้ ทำไมมันเยอะจังล่ะทำไมมันเยอะจังล่ะ
<laughs> ไม่เยอะเขาน่ารักน่ารักจริง
ก็เป็นเหตุผลที่หายป่วยเร็วด้วยนิดนึง
อ๋อ
ๆใช่กำลังใจดีครับ
เอ๊ะ
<laughs>
แล้วคือเขารีบไปงานแล้วเขากลับมาดูแลหรือว่ายังไง
ใช่ก็เขาก็มีทำงานครับแล้ววันต่อมาเขาก็ว่างพอดีเขาก็เลยอยู่ดูแล
อ่ะ
มาลงมาเลย
ใช่น่ารักก็ดีนะผมว่าแบบความสัมพันธ์ที่ เราไม่ได้ดูแลเขาฝ่ายเดียวมันมีช่วงที่แบบเฮ้ยเขาดูแลเราเป็น push and pull อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเป็นกำลังใจที่ดีมากๆไม่ว่าจะ มีเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือเจ็บไข้ได้ป่วยหันไปเขาก็จะคอยแบบอยู่ support เป็นคนที่น่ารักมากๆใช่ใช่น่ารักมากๆฮะ
โอ้มีแฟนคนนี้ดีเนาะ แฟนคนนี้เขาดีมากเลยเนาะแฟนคนนี้เขา
อะไรนะ
ไป
ดีมากเลยเนาะ
เออ
จริงสถานะขยับยังตอนนี้นายก็ปีใหม่แล้วสถานะขยับหรือยังใกล้วาเลนไทน์แล้วด้วย
เออขยับยังขยับยัง
อ้าว
เออ
ไอสั่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็เรื่อยๆเราก็ยังตั้งใจทำหน้าที่ของเราเพราะว่ามีแฟนๆที่น่ารักทุกคนแบบเหมือนรอติดตามผลงานของเราอยู่ส่วนปีนี้เป็นเริ่มต้นปีใหม่เราก็ยังคงเรื่องงานอยู่แต่ว่าก็อยากหาเวลาให้แบบได้มีใช้เวลาเหมือนคนทั่วไปปกติทั่วไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ นั่นแหละครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่ได้มีทำให้ทุกคนได้ติดตามคู่กันครับผม
วาเลนไทน์จะเรื่องใหญ่ไหมครับ
เออ
เพราะ
วาเลนไทน์เรื่องใหญ่ไหม
เรื่องใหญ่ไหมเออเรื่องใหญ่
เพราะว่าวันเกิดก็คือเล่นใหญ่กันเยอะเหมือนกัน
ขอยังไม่เฉลยตอนนี้เดี๋ยวขอไปคิดแผนก่อนคิดแผนก่อน
อ่า
ลำดับแผนการอยู่
อืมใช่แต่เฟิร์นเขาก็เริ่มใบ้แล้วนะ
ว่าอยากได้อะไร
อยากกินอันนี้ชอบดอกไม้ประมาณนี้
อ๋อ
<laughs> อ๋อ ก็รับฟังเอาไว้อยู่ กำลังช่วงเก็บข้อมูลอยู่
อ่ะพี่นายถามดราม่านิดนึงพอดีว่ามีคน
พอดีมันเหมือนมีคนมาแฉว่ามีพระเอกอะค่ะพระเอกดังทำเมินใส่หลังโดนขอถ่ายรูปแล้วมันก็มีคนอะมาบอกว่าเป็นนายณภัทรอะไรเงี้ยตอนขอถ่ายรูปแล้วบอกว่าเป็นวันพักผ่อน
ครับผมครับ เป็นอะไรนะครับ
เป็นนายณภัทรเป็นวันพักผ่อนไม่ให้ถ่าย
เป็นวัน คือคนไปเจอเราแล้วอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้สะดวกให้ถ่ายรูปเพราะเป็นวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยลูก
อ๋อ อ๋อ
มีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมหรือว่าจริงๆมีมุมมองยังไงเวลาคนมาเจอกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆผมต้องขอบคุณทุกคนเลยนะผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นผมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า
จ้ะ
ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลยก็ค่อนข้างทำงานอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็บางอย่างเนี่ยในการถ่ายทำของผมก็จะมีไป อยู่ในนู่นในนี่อะไรซึ่งมันเป็นความลับทุกอย่างเงี้ยผมก็มีพี่ๆทุกคนคอยดูแลให้แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะแต่ถ้าเจอก็เข้ามาทักอะไรผมก็ยินดีนะครับผม
ปกติพี่นายก็แบบว่ายินดีถ่ายรูปกับทุกคนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ติดว่าเป็นแบบความลับของหนังหรือละครหรือว่าโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจนะครับ
จ้ะแล้วคนอย่าง
ถึงแม้วันพักผ่อนก็สามารถเดินเข้าไปขอถ่ายรูปได้แล้วแต่
ได้ ได้ใส่แว่นตาลาคอสมานี่ผมแบบให้ถ่ายคู่เลยแฮชแท็กให้ด้วยนะเออ
ได้ของได้เลย ได้
เออนั่นแหละ
เก่ง
นั่นแหละครับผม
โอเคนะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ